เย้ สวัสดีค่ะลูกค้าจ๋าสวัสดีนะคะวันนี้นะจ๊ะมาเปิดป้ายนะคะน้องแพนด้าเนาะแล้วก็วันนี้ยังมีโปรนะลูกค้าจ๋ายังมีโปรส่งฟรี55นะลูกค้าจ๋าสำหรับใครที่เข้ามาแล้วนะฝากกดไลค์กดแชร์ให้แอดมินด้วยนะจ๊ะ
เช็คเสียงนะพี่
แชร์ให้หน่อยนะแม่ ภาพชัดเสียงชัดไหม โอเคจ้า ลูกค้าเข้ามาแล้วด้านหนึ่งให้แอดมินด้วยหน่อยนะ โอเค
มาเลยลูกค้า
เดี๋ยวแอดมินจะโชว์แล้วนะอ่ะ ตัวนี้เป็นงานไหมพรมแฟชั่นนะจ๊ะลูกค้าจ๋าสำหรับใครที่กำลังมองหาไหมพรมแฟชั่นเนี่ยแนะนำเป็นตัวนี้เลยนะ จะมีแขนกุดแขนยาวนะคะปนกันไปเนาะ สีสันจะออกแนวแฟชั่นมินิมอลนะคะลูกค้าจ๋าเนี่ย เห็นไหม ไหมพรมบางนะไหมพรมบางไหมพรมหนานิดนึงก็มีปะปนกันไปหรือว่าจะเป็นไหมพรม glitter นะลูกค้าจ๋าเนี่ยเห็นไหม อย่างตัวนี้เขาก็จะมีแซม glitter มานะคะ ส่วนมากก็จะไหมพรมบางอย่างตัวเนี้ย เนี่ย นะก็จะเป็นแบบแฟชั่นติดไหมพรม see-through อะไรอย่างเงี้ย ลายทางนะคะ นี่ สวยมากเลย เนี่ยลูกค้าจ๋า อย่าลืมนะอย่าลืมนะวันนี้มีโปรส่งฟรีนะคะถึงวันที่7นะลูกค้าจ๋า ถึงวันที่7เลย เนี่ยค่ะเห็นไหมเขาจะมีแนวแบบแฟชั่นอย่างเงี้ยวัยรุ่นนะเป็น crop เป็นอะไรอย่างเงี้ย เป็นคอปก นะลูกค้าจ๋า
โชว์สูงหน่อยนะคะ
ค่ะ นี่ อุ้ยสีคือดีมากจ้ะลูกค้าจ๋า
พี่นิถานะคะเดี๋ยวรอแอดมินปักหมุดให้สักครู่นะคะลูกค้าเดี๋ยวรอสักครู่นะ
รอสักครู่จ้ะลูกค้า นี่
ตอนนี้ลูกค้า48ท่านแล้วค่ะ
ว้าวปังมากพี่นัท ปังมาก นี่ลูกค้าเห็นไหมเนี่ยมันก็จะเป็นคอแบบว่าอย่างเงี้ยเลยแฟชั่นอาจจะเป็นคอกว้างปาดไหล่ไหมพรมอย่างเงี้ยค่ะก็จะออกแนวแฟชั่นไปเลย นะคะเป็นป้าย PD นะคะลูกค้าค่ะเป็นป้าย PD Panda นะ อุ๊ยตัวนี้ลูกค้า อ่ะ โปโลจ้ะเห็นไหมเขาจะออกเป็นแบบแนวนี้นะ เป็นไหมพรมที่มีแบรนด์นะคะลูกค้า อย่างตัวนี้อย่างตัวที่แอดวีถือนะเขาก็จะเป็นงานปักน้องแมวมาอย่างเงี้ยนะคะก็จะเป็นน้องแมวแฟชั่นคุณพี่ดูสิ น่ารักอะ่ะ นี่ เห็นไหมส่วนใหญ่เขาจะออกไหมพรมบางนะคะไหมพรมบางผ้าร่องอะไรแบบนี้นะคะ เนี่ย
รีวิวเดส 89S ไหมคะ
89S
ยังไม่มีเปิดค่ะวันนี้
ใช่ยังไม่มีเปิดจ้ะพี่
อาจจะต้องรอวันจันทร์นะคะ ลูกค้าจ๋า
ค่ะ วันจันทร์เนาะ วันจันทร์น่าจะได้เปิดนะคะรอติดตามเลยนะคะลูกค้าค่ะ ว้ายตัวนี้ น่ารัก เป็นกระดุมแต่งอะไรมุกอย่างเงี้ยเธอ อ่ะให้ลูกค้าดู สำหรับลูกค้านะที่แบบว่าพี่อยากดูเป็นงานตัวอื่นรีวิวอะไรแบบเนี้ยลูกค้าสามารถทักแชทหาแอดมินหลังบ้านได้เลยนะเพื่อขอข้อมูลหรือว่าพี่ยังสงสัยเรื่องค่าส่งโปรอะไรแบบนี้นะคะลูกค้าค่ะโปรมีอะไรบ้างพี่อยากรู้จังเลยรหัสไหนมีโปรบ้างอะไรอย่างเงี้ยลูกค้าสามารถขอข้อมูลเพิ่มเติมจากแอดมินได้เลยนะคะเดี๋ยวเขาจะแนะนำข้อมูลเบื้องต้นให้นะลูกค้าจ๋า นี่ เขาจะเป็นไหมพรมแบบว่าใส่สบายนะคะลูกค้าค่ะไม่ได้ใส่แบบเป็นไหมพรมหนาร้อนอะไรอย่างนี้เป็นไหมพรมแฟชั่นเลยนะ
กระโปรงยีนยาววันนี้รีวิวไหมคะวันนี้กระโปรงยีนยาวไม่มีนะคะ ลูกค้ายีนยาวไม่เข้านะคะยีนยาวไม่เข้านะคะ
ค่ะ
มีประมาณกี่ตัวจ้ารุ่นนี้
250 บวกลบโดยประมาณค่ะลูกค้าค่ะอาจจะได้มากกว่านั้นด้วยซ้ำเพราะว่าเป็นผ้าบางไหมพรมผ้าบางนะคะลูกค้าค่ะ น่าจะได้เยอะกว่านั้นนะ
รุ่นนี้เดี๋ยวขออนุญาตพี่เดี๋ยวพี่แจ้งจำนวนให้ตัวนี้ค่ะลูกค้า
ได้
ขออนุญาตนะมันเป็นงาน90โลลูกค้าเพราะว่า 45โลมันจะได้อยู่ที่ประมาณ200แล้วนะถ้าตัวนี้90โลมันจะอยู่ที่ประมาณ350ถึง400ตัวเลยค่ะลูกค้านะ350ถึง400ตัวเลยลูกค้านะคะ
ค่ะ ว้าวจำนวนตัวเยอะนะลูกค้าจ๋า
เดี๋ยวแจ้งราคาก่อนแล้วกันลูกค้านะคะเดี๋ยวแจ้งราคาก่อนแล้วกัน รุ่นนี้นะคะรหัส 55L เนาะเป็นไหมพรมแฟชั่นป้ายแพนด้าลูกค้านะคะน้องใหม่ล่าสุดเลยเพิ่งเข้ามานะคะเป็นงานจากโรงงานจีนนะคะลูกค้าขานะ
55L จ้า ค่ะ จ้า
รุ่นนี้ต้องบอกว่างานค่อนข้างสวยแล้วก็แฟชั่นนะลูกค้า
ใช่
นะแล้วก็ราคาถูกมากค่ะลูกค้าขา
ค่ะ ใช่
90 กิโลราคาเพียง 4,500 บาทนะคะ
ว้าวลูกค้าค่ะใครที่กำลังสนใจงานนี้นะ ใครที่กำลังสนใจงานนี้ต้องบอกว่าตอนนี้โปรนะโปรดีๆแบบนี้ค่ะคุณพี่ส่งฟรีด้วยกับราคาที่ถูกและคุ้มแบบนี้นะคะ นะบอสเราก็จัดให้ลูกค้าเลยนะราคานี้แถมส่งฟรีด้วยโอ้โห รีบเลยนะรีบเลยนะแม่
โกดังอยู่แถวไหนคะ
จ้าโกดังนะคะอยู่ที่ลำลูกกาปทุมธานีจ้ะพี่จ๋าคลอง7ลำลูกกาปทุมธานีนะคะข้างหน้าเข้ามาคุณพี่จะเห็นเป็นโกดังแสงอารีนะเลข 7C จ้ะพี่คุณพี่ตรงมาเลยจะเห็นโกดังเลยจ้ะคุณพี่
กระสอบนี้เราส่งฟรีด้วยนะคะลูกค้า
ใช่กระสอบนี้ส่งฟรีค่ะคุณพี่
นะคะลูกค้าค่ะเนาะกระสอบนี้จัดส่งฟรีให้นะคะลูกค้าจะไม่ได้ส่วนลดนะแต่ว่าจะให้เป็นโปรส่งฟรีเลย
ใช่อุ๊ยดีดีกว่าได้โปรส่วนลดอีกนะพี่
นะ ใช่เพราะว่าถ้า
ส่งฟรี
ลงใต้ก็ค่อนข้างมีราคา
ถูกต้องใช่แล้ว
มากกว่าส่วนลด ยังไม่ได้ซักรีดให้ค่ะลูกค้าอันนี้จะเป็นงานยกกระสอบเลยนะคะลูกค้าต้องเอาไปซักรีดกันเองนะแต่ว่าในอนาคตเดี๋ยวเราจะมีการลงงาน
ค่ะ สวย สวยจ้า ใช่
นะคะรอติดตามได้เลย
รอเลย
เดี๋ยวมาดูไปเรื่อยๆดูไปเรื่อยๆลูกค้า
อุ้ย มีแต่ตัวแฟชั่นแฟชั่นทั้งนั้นเลยนะ
น้องวิตอนนี้เหลือแค่20ก้อนแล้วนะ
ครับ จริงเหรอเธอทำไมเร็วขนาดนี้
เหลือแค่20ก้อนสุดท้ายนะคะลูกค้า
ว้าวเมื่อเช้าสต็อกยังแบบ ทำไมขายดีขนาดนี้ลูกค้าคะอย่าช้านะอย่าช้านะต้องบอกไว้ก่อนว่าตัวเนี้ยขายดีทุกฤดูเลยเพราะอะไรเพราะว่ามันใส่กันแดดได้ใส่กันหนาวได้ใส่แฟชั่นได้ใส่เที่ยวได้นะลูกค้าค่ะ นักศึกษาเขาก็จะนิยมเอาไปใส่คลุมนะใส่คลุมอาจจะใส่คลุมเรียนใส่คลุมทำงานเนี่ยใส่ได้หมดนะคะ เอาไป mix and match กับเสื้อทุกลุคทุกสไตล์เลยนะพี่จ๋า เนี่ย แฟชั่นมาก
เดี๋ยวพี่เฉลี่ยต้นทุนให้
มีโบ ได้ค่ะ
ไม่แอดแนนไม่ดัง
เนี่ย แฟชั่นโบอย่างเงี้ยลูกค้าค่ะน่ารัก
เดี๋ยวพี่ขออนุญาตตอบเม้นคุณแอนนี่แป๊บหนึ่งนะ
ได้ครับ
ตัวนี้นะคะลูกค้าขาได้ยินแล้วเนาะรุ่นนี้นะคะลูกค้าเป็นงานไหมพรม 55L 9 80 โลขออภัย80
จ้า
โล 4,500 บาทนะคะลูกค้าขาจำนวนจะอยู่ที่ประมาณ350ถึง400 ตัวโดยประมาณการนะคะลูกค้าขา
เห็นไหม
เป็นไหมพรมผ้ายืดนะคะเดี๋ยวยืดให้พี่ดูหน่อย
ใช่เนี่ย ถ้ายืดได้
เป็นงาน free size เข้ารูปงานฮิตติดตลาดแล้วค่ะตอนนี้รุ่นนี้แล้วก็ต้องบอกว่าหายากแล้วนะคะลูกค้าสำหรับงานไหมพรมแฟชั่นแบบนี้นะคะลูกค้าขาช่วงซัมเมอร์แบบนี้ใครๆก็อยากมีไว้ขายนะคะลูกค้าตอนนี้พร้อมส่งแค่20
นะ ใช่เนี่ย จ้ะ
ก้อนเท่านั้นนะคะราคา
อุ้ย
4,500 บาทลูกค้ากระสอบรีวิวจัดส่งให้ฟรีใครอยากได้ CF รีวิวมาได้เลยใครอยากได้ลูกใหม่ก็ CF ลูกใหม่มาได้
ค่ะ
ว่างแค่20 ก้อนเท่านั้นหมดแล้วหมดเลยลูกค้านะคะหมดแล้วหมดเลยน่ะ
อาจจะเปื้อนหน่อยนะ ใช ค่ะเสียซักซ่อมลูกค้าจ๋า 1-15% นะ อาจจะมีเปื้อนเปิดนิดนึงก็ ลูกค้าจ๋าเอาไปซักได้ค่ะซักทำความสะอาดได้เลยนะคะ
จะบอกไว้ว่าต้นทุนตัวนี้รู้ไหม
เท่าไหร่
12 บาท
ลูกค้าจ๋าเนี่ยแฟชั่นแบบนี้12 บาทโอ้ยคุณพี่
ต้นทุน 12 บาทนะคะ
คุณพี่
พี่หญิงการดาแจ้งว่าไม่มีงานแบ่งหรอคะรุ่นนี้หนูจะบอกว่าตัวนี้ค่ะหนูจะไม่ได้นำ
ค่ะ
มาจัดแบ่งให้เพราะว่า ของไม่เพียงพอนะคะลูกค้าเน้นขายยก่ก้อนเป็นหลักนะแต่ถ้าลูกค้าสนใจอะค่ะลูกค้าขาให้เพื่อนมาหารก็ได้นะลูกค้าหารกันแบ่งกันก็ได้นะคะลูกค้าขาเนาะ
ใช น่ารักอ่ะ ใช่แล้ว
ดูรีวิวกันต่อเลยเนี่ยสวยมากมา
ค่ะ
โยนมาเลยโยนมาเลยเดี๋ยวไปทำคลิปให้ลูกค้าดู
อ่ะนี่ ตัวนี้ก็จะเป็นไหมพรม glitter กากเพชรอะไรแบบนี้นะคะลูกค้าค่ะก็จะออกแนวแฟชั่นงานปักนะงานปักมีค่ะงานปักมีนะไหมพรมผ้าชีฟองอย่างนี้เห็นไหม เขาอาจจะแต่งชีฟองข้างๆไหมอะค่ะ
ใช่ พี่ขอดูตำหนิหน่อยเดี๋ยวแจ้งให้ลูกค้า
ได้เลยโทษนะ
อาจจะมีตำหนิบ้างเล็กๆน้อยๆ
ใช่
นี่ลูกค้านะคะแต่เป็นตำหนิแบบจุดเหลืองแบบนี้เนาะก็ไปซักได้
ถูกต้องค่ะ
นะคะ ไปซักได้ใครที่แบบว่าซักได้เนาะลูกค้าเอาไปซักเลย
เนี่ยเขาจะมีแขนกุดไปด้วยนะคะเป็นกุดกักอะไรอย่างเงี้ยค่ะมีไปนะ อุ๊ย
อุ้ยตัวนั้นน่ารั
แฟชั่น ตัวนี้แฟชั่นมาก
ก
เธอ
ครีม
สวยจังเลย
เอ้ยน่ารักอ่ะ
ใช่ เนี่ย ตรงนี้ก็คือแฟชั่นมาก อากาศค่อนข้างร้อนนะวันนี้แอดมินอาจจะเหงื่อเยอะนิดนึง
น้องจะไม่ใช่งานแฟชั่นจ๋าทั้งลูก
ถูกต้องเนี่ย
นะคะลูกค้า เนาะน้องจะไม่ใช่งานแฟชั่นจ๋าทั้งลูกอาจจะมีที่ถูกใจแล้วก็ไม่ถูกใจหลายๆท่านนะคะลูกค้าอย่างไหมพรมบางรุ่นที่มันเป็นไหมพรมแบบผู้ใหญ่หน่อยนะคะโตหน่อยไม่ได้แฟชั่นนะคะอย่างตัวนี้อะน้องเค้กโชยพี่อย่างตัวนี้ค่ะลูกค้าถ้าลูกค้าสามารถเอาไป
ค่ะ ถูกต้อง ค่ะ เนี่ย
DIY ตัดขอบได้น้องก็จะเป็นงานแฟชั่นแล้วแค่นั้นเองนะคะลูกค้าเนาะตัวไหนที่ไม่ถูกใจลูกค้าแนะนำนะเอาไปตัดขอบ
ค่ะ น่ารัก
แล้วงานจะสวยเลยนะคะลูกค้าค่ะเอาไปตัดขอบนะแล้วงานจะสวยเลยค่ะ
กระดุมน่ารักมากเลย
นะ กระดุมมุกกระดุมโบกระดุมหัวใจนะคะก็
ผีเสื้อ
รวมมาหมดเลยลูกค้าแล้วก็
ค่ะ
4,500 บาทเท่านั้นนะคะลูกค้ารุ่นนี้เป็นงาน PD ค่ะลูกค้าเนาะมาแทนน้องป้าย CN ของเรานะคะลูกค้า
เอาโชว์กระดุม
ดูกระดุมโบนะคะตัวนี้ลูกค้าสามารถทำราคาได้นะเพราะว่าต้นทุนแค่
12 บาทนะ
12 บาท นะคะ
โอ้โห
เอาไปขายเท่าไหร่น้องวิรุ่นนี้
ตายแล้วเธอจะมาขาย ถูกๆไม่ได้นะตัวนี้เป็นงานไหมพรมนะลูกค้าขาไหมพรมก็ต้องบอกว่าเป็นผ้าที่ค่อนข้างดีแล้วก็ตอบโจทย์ในทุกฤดูอยู่แล้วนะคะ
นี่ตัวนี้สวยผูกโบให้พี่หน่อย
ตัวละ 100 150คุณพี่
ผูกโบให้พี่หน่อย
เนี่ยอย่างตัวเนี้ยเป็นครอบ
อ้า ย
นะ
ไหมพรมเจนนี่
เป็นครอบ เห็นไหม เจนนี่แบล็คพิง
สวย
แบล็คพิงอะ you know อ่ะ
ดอกไม้แบบจีสุหมุนเลย น่ารักน่ารัก
อุ๊ย
เนี่ยลูกค้าแบบนี้จะเป็นแนว oversize บางคนก็ชอบนะคะบางคนก็ชอบนะคะ
ใช่ถูกต้อง ใส่สบายมากเลยผ้าดีนะ
ใส่สบายใส่สบายผ้าไหมพรมเขายืดนะคะผ้าไหมพรมเขาจะยืดค่ะลูกค้า
ค่ะ
มีงานกางเกง มีงานรวมกางเกงและเสื้อยืดไหมคะราคาเท่าไหร่รวมกางเกงและเสื้อยืด
รวมกางเกง
ถ้าเป็นงานรวม
มีรหัสหนึ่งนะที่มันเป็นรวมของผู้ชายอ่ะ
ใช่ใช่มีค่ะลูกค้ามี
ค่ะ
นะคะลูกค้าทักแชทหาแอดมินก่อนนะน่าจะเป็นป้าย The Best เนาะน่าจะเป็นป้าย
ใช่จ้ะ
The Best นะคะ
ป้าย The Best
อ่ะแล้วก็พี่เจนนี่นะคะรับรีวิวเรียบร้อยแล้ว
อุ๊ยพี่เจนนี่ เลิศมาก
ให้พี่เจนนี่แคปเสื้อพี่เจนนี่เลย
เอาเสื้อพี่เจนนี่ไป
อ่ะให้ลูกค้าแคปเลย2ตัว
อ่ะ เอาให้หน่อยจ้ะ โชว์พร้อมกันเลย
โชว์พร้อมกันเลยดอกคาเมเลียนะคะนี่น่ารักอ่ะลูกค้าขาแคปเลยรีวิวน้องจัดส่งให้ฟรีนะคะลูกค้ารีวิวน้องจัดส่งให้ฟรีนะส่งแค่ในเฉพาะไทยนะคะลูกค้าค่ะส่งต่อลาวลูกค้าออกค่าส่งเองนะแต่ว่ารุ่นนี้ลูกค้ารับรองได้คุ้มแน่นอนเพราะว่า
ค่ะ โอเคไป
รหัสวันที่เปิดรีวิวก็สวยนะคะลูกค้าลูกนี้ก็สวยลูกค้านะคะลูกค้าค่ะใครที่อยากได้เนาะต้องรีบแล้วนะเพราะว่างานน่ารักมากค่ะคุณพี่ค่ะ
จ้า ใช่ค่ะ ร้อนจังเลยอุ๊ย นี่ดูตัวนี้
อันนี้แบบมีลูกเล่นลูกใจ
เขาจะเป็นแบบ ของคอ
รหัสนี้ป้ายอะไรคะ
ป้าย PD ค่ะคุณพี่ PD Panda นะลูกค้าค่ะ Panda นะคะ
ป้ายแพนด้าเป็นป้ายน้องใหม่ของโกดังเองเป็นป้ายของโกดังเองนะคะลูกค้าเดียวกับโรงงานเองแล้วก็ให้ทางโรงงานเขาออกแพ็กเกจเป็นน้องแพนด้ามาให้นะคะลูกค้าขา
ถูกต้องนะคะ ใช่ ใช่แล้วจ้า
นะแต่ว่าสินค้าก็คือมาจากโรงงานแม่โรงงานจีนนะคะลูกค้าเนาะ
ค่ะ
แค่คนละแพ็กเกจคนละป้ายเฉยๆ
ถูกต้อง
นะคะ ใครที่ชอบป้ายนี้ก็เล่นรหัสนี้ได้ลูกค้านะคะ
ค่ะ
เป็นงานที่ทางเราสั่งให้โรงงานแพ็คเองนะคะลูกค้าจ๋า
ว้าว สีดำที่มี detail แบบ
อันนี้ก็แบบ
เพชร <laughs> สวยอะ
คุณผู้ใหญ่เนาะวัยทำงานชอบนะคะแบบนี้
ใช่ หนูคนนึงเลยที่ชอบงานแบบนี้
55L นะคะลูกค้ารหัสนี้นะ 55L นะคะที่สีน้ำตาล
โอ้อากาศร้อนจังเลย
ร้อนช่วงนี้อากาศร้อนเราก็เลยมารีวิวผ้าบางให้ลูกค้านะคะ
ใช่แล้ว
เป็นงานที่ขายดีอุ้ยอันนี้ดอกไม้น่ารักมากเลยโชว์อีกทีค่ะนี่น่ารักมาก
แฟชั่น
รหัสงานรวมผู้หญิง บ้างค่ะรวมผู้หญิงก็เป็นรวมเสื้อผ้าไงเพิ่งเปิดไปเมื่อวานเองที่วันเพ็ญ
ใช่แล้ว FJ 600
เพิ่งเปิดไปเมื่อวานเองนะคะขอทิชชู่ให้แอดวีหน่อย ขอทิชชู่ให้แอดวีหน่อย
ค่ะ นะลูกค้า ดูแลสุขภาพกันด้วยนะอากาศร้อนๆอย่างนี้
อากาศร้อนอากาศร้อนเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวเนาะบางวันก็ร้อนบางวันก็ฝน
ใช่ ฝนตก ค่ะ
ปรับตัวไม่ทันแล้วลูกค้า
ปรับตัวไม่ทันนะคะ
อ่ะมา นี่อันนี้ก็จะเป็นแต่งไหมพรมแล้วก็ตรงแขนเขาจะมีเป็นชีฟองชีฟองแบบนี้นะคะเนี่ย
ค่ะ
ลูกค้าบางท่านก็ชอบแนวนี้นะ
ใช่